กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ
วันนี้ลุงภูก็มีเรื่องจะมาอัปเดตเรื่องร้อนๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ จากกรณีที่ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าช่องดังช่องหนึ่งได้มีการนำเสนอข่าวลุงพล และพาดหัวข่าวค่อนข้างดูแรงนะครับและอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ และจากกรณีนี้เองนะครับทำให้นักข่าวที่อยู่ในพื้นที่ถึงขั้นไม่กล้ามองหน้ายูทูบเบอร์บ้านลุงพลเลยเพราะเกรงจะมีปัญหากันนะครับ แล้ววันนี้นะครับลุงภูก็ได้หยิบเอาคำสัมภาษณ์ช่องพี่เป้ครัวอิ่มพุงกางมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เกี่ยวกับในกรณีนี้ซึ่งนักข่าวพี่โจ้นะครับก็ได้พูดเอาไว้ว่าวันถึง2วันมานี้นะครับทัวร์ลงพี่โจ้เยอะมาก ในประเด็นพาดหัวข่าวแรงๆซึ่งพี่โจ้ก็บอกนะครับว่าทางพี่โจ้เองเนี่ยก็เป็นแค่พนักงานและหากนายจ้างได้สั่งงานแบบไหนก็ต้องทำตามคำสั่งนะครับให้กับนายจ้างอย่างดีที่สุด และโดยส่วนตัวนะครับก็ไม่กล้าที่จะพาดหัวแรงๆและไม่อยากให้ทุกฝ่ายมีอคติต่อกันอยากให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งพี่เป้เองก็ได้พูดคุยกันมานะครับและก็ต้องเห็นใจตัวนักข่าวจริงๆ ตัวพี่โจ้เองเนี่ยคงไม่อยากพูดอะไรหรือทำให้ใครเข้าใจผิดอยู่แล้ว และอยากให้ FC ดูข่าวและอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับไม่อยากให้เอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อยากให้ทุกฝ่ายรักกันและตัวแกเองก็รักลุงพลรัก FC ทุกท่านนะครับอยากให้ FC เข้าใจพี่โจ้ด้วยและอีกหนึ่งคำถามนะครับที่พี่เป้ถามก็คือ มีคนบอกว่าพี่โจ้เนี่ยเป็นเจ้าของเพจอย่าหาทำหรือเปล่า ซึ่งพี่โจ้ก็ได้ตอบแล้วนะครับว่า โดยส่วนตัวไม่ได้รู้จักเพจนี้ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจนี้เด็ดขาดนะครับยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับนักข่าวที่ลงพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ